สวัสดีครับแซมมาแนะนำ โตโยต้า Vios 1.5 ตัว E นะครับผม คันนี้เป็นรถปี 2016 เป็นหน้าเก่านะครับผม ที่แซมมาแนะนำเนื่องจากว่ารถสวยหน้าเดิมท้ายเดิม แล้วก็ ราคาเล้าใจครับ ราคา 269,000 บาทเท่านั้นนะ คันนี้ 269,000 บาทเท่านั้น เป็นหน้าโฉมก่อนเปลี่ยนโฉมนะ ต้องแจ้งก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวแซมปิดฝากระโปรงให้ดูหน้าเต็มๆนะ มาดูเครื่องยนต์กันก่อน 1,500 ซีซีนะครับผม 108 แรงม้านะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ดูฝาก่อน แซมดูแล้วฝาเดิมน็อตเดิมนะ ดูฝาก่อนเล็บจิกไปเลยนี่เห็นไหมครับ มีรอยเล็บอยู่นะเล็บจิก เล็บจิกไปเลย รูนี่ก็กลมๆคมๆนะ สติ๊กเกอร์อยู่สวยงามดู น็อตฝากระโปรงหน้านะเดิมๆน็อตแก้มนะครับเดิมๆเลยข้างในนะครับ ไล่มาเลยเดิมทั้งหมดนะ สวยงามนะครับผม นี่ ฟุกยึดในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าสวยงามอยู่นะ คานก็เดิมๆนะครับ น็อตไฟหน้าน็อต แก้มขวา สติกเกอร์มก.อยู่ครบๆนะนี่สวยงาม นี่ครับหน้าเดิมๆนะครับคันนี้ทำดูละหน้าเดิมๆนะครับ มาลองปิดฝากระโปรงให้ดูหน้าเต็มๆหน่อย เป็นหน้าก่อนโฉมปัจจุบันนะครับผมราคา269เลขไมล์ 106,808 กิโลเมตรนะครับ รถเพิ่งกลับมาจากลานจอดที่แสมขาวนะ มันก็เลยจะดูมอมๆนิดนึงนะแต่ไม่ต้องห่วงก่อนส่งมอบจัดการให้เหมือนใหม่แน่นอนนะ ตัวนี้นะครับผม มา ภาษีหมด9ธันวา67นะยังไม่หมดนะครับผม ยางเป็นของไฟสโตนนะครับผมขอบ15นิ้วแซมดูละยางปี 2022 สัปดาห์ที่46 ปลายปี 22 นะครับยังใช้ได้อยู่ นะครับวิ่งได้อยู่ยาวๆนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะสติกเกอร์ตรงนี้แซมลอกออกให้นะครับผม แผงข้าง จะไม่ใช่ผ้านะครับจะเป็นเหมือนเป็นพลาสติกเลยเข้ารูปนะ คอนโซลถุงลมนิรภัยคู่นะครับ ก็จะมีเหมือนเดินด้ายออกสีดำๆอยู่นะ แอร์แบ็กคู่นะครับ วิทยุก็มาตรฐานครับ USB CD MP3 เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำแล้วก็ มี texture ก็คือตัวนี้ครับจะมีเหมือนด้ายออกสีน้ำเงินนะเป็นแบบนี้นะครับผม มาดูสำเนาเล่มกันนิดนึง นี่ครับปี 16 108 แรงม้า 1,500 ซีซีนะครับ ปี 16 269 269 แอร์เป็นแบบแมนนวลมือหมุนเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ นะ นี่ ด้านท้ายยังสวยงามอยู่นะครับผม ผ้าหลังคาก็ยังสวยอยู่นะ อาจจะแคบนิดนึงนะครับ นี่มันจะมีครับที่บอกเดินได้สีออกน้ำเงินนะ ตรงนี้จะชัดเลยนะครับผม ผ้าหลังคาถือว่ายังสะอาดอยู่นะครับผม นี่ด้านท้ายนะครับกท4784นะครับผม ตัว E จริงๆแซมเห็นอีกคันนึงนะครับ ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันขายเท่ากันเลขไมล์น้อยกว่าอยู่ที่ 80,000 แต่แซมแนะนำคันนี้เนื่องจากว่า คันนั้นน่ะมีการแกะฝาหน้า มาทำสีรวมไปถึงแก้มด้านขวานะแซมก็เลยไม่ได้แนะนำเลยแนะนำคันนี้เลขไมล์มากกว่าประมาณ 20,000 แต่รถสวยกว่านะ รถไม่มีตำหนินะครับผม มาดูฝาท้ายน็อตฝาท้ายเห็นไหมครับเดิมๆเลย นี่ซีลยางก็เล็บจิกไปเหมือนเดิมนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับเนี่ย ข้างก็จิกไป เนี่ยครับเห็นรอยเล็บเนี่ยครับอันนี้คือจากโรงงานนะ เม็ดอาร์คอยู่ รวมถึงด้านข้างด้วยนะ ดูกันชนท้ายน็อตกันชนเนี่ยไม่แกะเลย นะครับ สวยงามนะ ล้อลงล้ออะไรอยู่ครบๆนะ แล้วก็ดูซีลตรงนี้ยาแนวซีลยาแนวนี่คือจากโรงงานนะครับจากโรงดาน สีด้านในด้านนี้คือสีเดิมๆนะจะไม่เงาเหมือนกับภายนอกตัวรถนะ นี่คือปกติเลย นะฝั่งซ้ายเห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับผม สวยงามสวยงามนะ มาดูเลขไมล์กันหน่อย นะครับ 106,808 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ ใครสนใจรถราคาประหยัดประหยัดแซมแนะนำเป็นคันนี้นะครับ 269,000 บาทนะครับ ปี 16 แท้ๆนะ 1.5E ปี 16 269 ราคานี้รวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ รถสวยๆ ราคาถูกๆ มีคันนี้คันเดียวนะแซมแนะนำคันนี้นะครับผม 269,000 บาท 269,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ดอกเบี้ย ก็ตอนนี้เริ่มต้นปี 16 เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 09 นะครับผม 4 ปีนะ แต่ถ้าซื้อเงินสด 269,000 บาทจบเลยนะครับผมราคานี้จบเลยนะครับผม รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ ใครสนใจ ทักมาหาแซมได้เลยนะครับ แซมถ่ายรูปไว้แล้วนะครับ หรือโทรก็ได้ 0663543692 นะครับผม โอเคไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม